รัฐมนตรีว่าการธรรมนัสผุดไอเดียกลับบ้านช่วยเหลือส่งเสริมแรงงานเกษตรไทยจากอิสราเอล รัฐมนตรีว่าการธรรมนัสผุดไอเดียกลับบ้านพร้อมช่วยเหลือส่งเสริมแรงงานเกษตรไทยจากอิสราเอล เตรียมผุดโปรเจกต์ส่งเสริมฝีมือแรงงานเกษตรไทยในต่างแดนกลับคืนถิ่นมั่นใจกลุ่มแรงงานพร้อมด้วยทักษะและศักยภาพร่วมเป็นกลุ่มเกษตรกรดาวรุ่งยุคไฮเทคขับเคลื่อนภาคเกษตรไทยร่วมกัน ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าจากสถานการณ์สงครามการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในช่วงที่ผ่านมาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วรวมมากกว่า 3,600 คนซึ่งปัจจุบันมีแรงงานไทยอาศัยอยู่ในประเทศอิสราเอลประมาณ 30,000 รายโดยอยู่ในพื้นที่ใกล้ฉนวนกาซาซึ่งเป็นพื้นที่สู้รบและขณะนี้มีผู้แจ้งความประสงค์ต้องการกลับมายังประเทศไทยแล้วประมาณ 6,000 คนโดยส่วนใหญ่เป็นแรงงานเกษตร จากข้อมูลพบว่าในปี 2566 ประเทศไทยได้จัดส่งแรงงานไทยไปทำงานภาคเกษตรที่รัฐอิสราเอลจำนวน 6,500 คนดังนั้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมีการเตรียมความพร้อมทุกด้านในการดูแลคนไทยกลุ่มแรงงานเกษตรที่อพยพกลับจากประเทศอิสราเอลและที่สำคัญคือกลุ่มแรงงานเกษตรดังกล่าวนับว่าเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพในระดับสูงเพราะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์และความรู้ต่างๆด้านเทคโนโลยีการเกษตรจากประเทศอิสราเอลซึ่งเป็นเมืองแห่งเกษตรกรรมที่ทันสมัยที่สามารถพลิกฟื้นทะเลทรายด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมจนเป็นประเทศผู้นำด้านเกษตรในปัจจุบัน จึงถือได้ว่าเป็นโอกาสสำคัญในการนำความรู้และประสบการณ์มาปรับใช้เพื่อร่วมยกระดับและขับเคลื่อนภาคเกษตรรมของไทยมาปรับใช้และต่อยอดในการประกอบอาชีพเกษตร สำหรับการส่งเสริมกลุ่มแรงงานภาคเกษตรจากอิสราเอลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เตรียมโครงการส่งเสริมฝีมือแรงงานเกษตรไทยในต่างแดนกลับคืนถิ่นโดยวางแนวทางและจะมีการพิจารณาจากทักษะความรู้ความสามารถประสบการณ์และความต้องการโดยหลักๆแบ่งเป็น3แนวทางตามความสมัครใจได้แก่ ปั้นสู่ครูพี่เลี้ยงซึ่งกลุ่มดังกล่าวจะเป็นกลุ่มที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญประสบการณ์และทักษะที่สูงสามารถมาร่วมในการถ่ายทอดองค์ความรู้ประสบการณ์ทักษะต่างๆเพื่อสร้างกลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่ยัง Smart Farmer สร้างแรงจูงใจให้กับเกษตรกรในการประกอบอาชีพเกษตร ป้อนสู่กลุ่มอุตสาหกรรมเกษตรโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะร่วมกับสภาหอการค้าประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยที่ต้องการแรงงานเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมตามความต้องการในด้านต่างๆปูทางอาชีพสู่บ้านเกิดโดยจะให้การสนับสนุนกลุ่มแรงงานที่ต้องการกลับบ้านในภูมิลำเนาต่อยอดในการประกอบอาชีพเช่นการเข้าถึงทุนในการประกอบอาชีพสนับสนุนปัจจัยการผลิตการเข้าถึงองค์ความรู้ต่างๆเพื่อพัฒนาทักษะการหาตลาดรองรับหรือการเข้าร่วมเป็น smart farmer เข้าร่วมกลุ่มแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนต่างๆหรือโครงการต่างๆตามความต้องการและความเหมาะสม เป็นต้น กระทรวงเกษตรเราพร้อมในการช่วยเหลือและส่งเสริมกลุ่มแรงงานภาคเกษตรจากอิสราเอลที่กลับมายังประเทศไทย โดยได้เตรียมโครงการส่งเสริมฝีมือแรงงานเกษตรไทยในต่างแดนกลับคืนถิ่นซึ่งนอกจากจะเป็นการช่วยเหลือรองรับกลุ่มแรงงานเกษตรแล้วยังเป็นโอกาสอันดีของไทยในการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านเกษตรร่วมกันสร้างเกษตรกรคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ทักษะและประสบการณ์กลับเข้าสู่ภาคการเกษตรไทยในเพื่อร่วมกันยกระดับเพิ่มขีดความสามารถและขับเคลื่อนภาคเกษตรไทยไปด้วยกันซึ่งหลังจากนี้จะได้มีการแจ้งรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมต่อไปร้อยเอกธรรมนัส กล่าว